เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราต้องรู้จักฟังก์ชันของเตียงแต่ละชนิดก่อนนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเองนะคะมักจะมีปัญหานะคะในการนอนลักษณะเดิมนานๆนั่นเองค่ะ และลูกหลานอย่างเราๆนะคะ ก็ควรที่จะรู้จักผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ หรือว่ารู้จักฟังก์ชันคุณภาพของสินค้าก่อนนั่นเองค่ะ และเตียงเองนะคะ ก็ควรที่จะตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ดูแลนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเฟิร์นนำสินค้าดีๆนะคะ จากร้าน Bcosmo นะคะ เป็นเตียงระบบไฟฟ้านะคะ รุ่น D04-cp-h03 นั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเตียงไฟฟ้าตัวนี้นะคะ จะตอบโจทย์ได้มากกว่าเตียงทั่วไปยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเขามีทั้งหมด 6 ฟังก์ชันนะคะ ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปรับนั่งปรับนอน ปรับขึ้นปรับลง หรือว่าปรับเท้าชันขึ้นเท้าชันลงนะคะ ปรับตะแคงซ้ายตะแคงขวา และยังสามารถเปิดช่องขับถ่ายหรือว่าสระผมได้ค่ะ มาพร้อมกับถาดคร่อมเตียงนะคะ ที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ บนเตียงได้ มีครบจบในหนึ่งเดียวนะคะ ตอบโจทย์ทุกอริยบท ด้วยตัวเตียงนะคะ ส่วนหัวสามารถปรับระดับได้ถึง 75 องศา และการงอขาสูงสุด 35 องศา ซึ่งเป็นองศาที่เหมาะสมมากๆเลยค่ะ กับการนอนในลักษณะเดิมนานๆนะคะ หรือที่เรียกว่า S-curve จุดนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยนะคะ มีกิจกรรมการขยับตัวได้มากขึ้น รุ่นนี้นะคะออกแบบให้มีขนาดยาวถึง 219 เซนติเมตร และยังกว้างถึง 115 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตกค่ะ และยังมีมือจับราวสไลด์ที่มาพร้อมกับระบบไฮดรอลิกนะคะ พับเก็บง่ายแล้วก็ไม่หนักมือ ตัวเบาะที่กันน้ำสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ไม่กักเก็บไรฝุ่นที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้อีกด้วยค่ะ โครงสร้างที่แข็งแรงและยังทนทานค่ะ เตียงนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดไฟฟ้าสถิต เพราะว่าได้เคลือบสารป้องกันไฟฟ้าสถิต และยังมีสารป้องกันการเกิดสนิมที่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ การสั่งงานด้วยรีโมททั้งหมด 7 โหมดด้วยกันนะคะ ปรับนั่งปรับนอน ปรับขึ้นปรับลง หรือว่าปรับเท้าชันขึ้นเท้าชันลงนะคะ ปรับตะแคงซ้ายตะแคงขวา และยังสามารถเปิดช่องขับถ่ายได้ค่ะ เสริมความปลอดภัยด้วย Safety Lock ล็อกล้อ4ด้านนะคะ กันไหลกันชน ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกินนั่งนอนขับถ่ายครบจบในหนึ่งเดียวค่ะ เตียงระบบไฟฟ้านะคะ ก็ควรที่จะตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ดูแลนั่นเองค่ะ และตัวสินค้าเองนะคะ ยังรับประกันทั้งตัวโครงสร้างแล้วก็ตัวมอเตอร์ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเข้ามาชมสินค้าจริงนะคะ ได้ที่สาขาพระราม 2นะคะ แล้วก็สาขารังสิตค่ะสำหรับวันนี้เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย